An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven.
จะมาแจก IP Serve เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค นี่ก็ตามนี้เลยครับทำตามนี้เลยครับ ถ้าดูไม่ทันก็หยุดคลิปแล้วก็ลอก IP ก่อนนะครับ นะ โอเค โอเค กด Add Server เหมือนเดิมแต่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 กดเข้าไปเลยฮะ กด back ถูกไหม ถูกนะฮะ ไม่เคยผิดแอบอันนี้ก็เข้า10คนเหมือนเดิม เข้าให้ทันนะ เดี๋ยวจะไม่เล่นกันก่อน โอเคเข้าไปเลย นะครับ <coughs> เซิร์ฟนี้อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นตาใคร วิธีล็อกอินก็ ทำไมเป็น skin เราหมดเลยอะ วิธีล็อกอินก็น่าจะอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว นี่นะฮะใส่รหัสที่เราตามต้องการเลยครับ กี่ตัวก็ได้แต่ผมเอาขอเป็น6ตัวนะครับ1 2 3นะฮะ4 5 6นะหนึ่งครั้งแล้วนะ โอเคมันก็ได้แล้วเหรอ นะฮะ แค่หนึ่งเดียวครับ เอ้ยแค่ครั้งเดียวครับ โอเคเราก็จะมาลองเล่นกันว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ นี่ครับ ชื่อเซิร์ฟก็จะน่าจะเป็น BC นะครับ IP มันก็ BC โอเค ก็ตามนี้ครับ นี่มีอย่างนี้ด้วยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อนั่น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 นี่มีฟองสีเขียวเมื่อกี้ เข้ามาก็ดูกันนะฮะ โอเค เดี๋ยววิ่งกันไปก่อน วิ่งกันไปก่อน นี่วู เป็นอะไรที่ใหญ่สวๆไปเลยฮะ เยี่ยมยอด สุดยอดไปเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะให้กดตามนี้นะ กดอันนี้เลยฮะขนแกะ ลองดูครับ อะไร อ๋อ อันนี้มันจะบอก IP serve ต่างต่างตามตามต่างๆ นานา โอเค ก็จะมีเยอะเลยฮะ จำพวกป้ายพวกนี้ก็กดไปได้ ผมไม่รู้มันไม่มีคำว่า WARP เฮ้ย ขยับได้ด้วย เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนขยับได้ โอเคเมื่อกี้เอาเป็นว่ากดได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็ buy 700คือเงินนะฮะ โอเค ปิดก่อน มันเยอะ มันเยอะ โอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น shop shop ไปทางนี้ได้ แล้วก็ทางนี้ได้ครับ นี่มาทางนี้ก่อนครับ นี่ shop นะฮะ shop นี่อันนี้ธนูอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ ซื้อได้นะครับ น่าจะเป็น PVP แหละ นะครับ ก็ ลองเข้ามาเล่นกันดูละ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ดูก่อน เก็บของได้ไหมมีหีบ มีหีบ เปิดไม่ได้ โอเค ข้างในไปเนี่ย ดูก่อนว่าทางไหนมีคนนิยมไปกันมากที่สุด อ๋อ ก็อันนี้ก็จะเป็น shop นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็มาเล่นกันนะ